เรารู้จักกันดีว่า Nissan Pathfinder ก็จะเป็น SUV ที่สร้างบนพื้นฐานของรถเก๋งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะถ้าเป็นรถกระบะก็จะให้เป็นหน้าที่ของเทอร่าแทน มาวันนี้ Nissan Pathfinder ก็ออกเวอร์ชัน EV ออกมา ซึ่งเผยโฉมในงาน Shanghai Auto Show แต่ทำไมดีไซน์ถึงต่างกับรุ่นปกติต้องมาดูกัน พอเปิดดีไซน์ด้านหน้าปุ๊บไม่เหมือนกับต้นฉบับเลย อันนี้น่าจะเรียกว่าออกแนวอาริยาเวอร์ชันเหลี่ยมมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าที่จะมาเป็นแบบทรงอย่างที่เห็นนี้ซึ่งจะมีการไล่ระดับอย่างชัดเจน และจะมีเส้นที่พาดไปถึงกระจังหน้า พร้อมกับไฟ แอล อี ดี ด้านบนถึง สาม เมตร ส่วนช่องดักลมนะครับ ก็จะมาพร้อมกับขนาดที่ดูกว้าง และก็ช่องขนาบข้างซ้ายขวา เรียกได้เลยว่ามันเอาอาริยามาดัดแปลงตามธีมของยุคปัจจุบันเลย ส่วนด้านข้างก็จะมีการปรับแนวกระจกในสไตล์ SUV มากขึ้น พร้อมกับเส้นสายตัวถังที่จะมาเป็นแบบเรียบๆ แต่ว่าดูมีน้ำหนักมากขึ้น แน่นอนว่าโป่งล้อกับชายลากนั้นตกแต่งด้วยสีดำเงา ส่วนด้านหลังก็จะมาพร้อมกับไฟท้ายที่ยาวเป็นเส้นเดียวกัน พร้อมกับคำว่า Pathfinder แถมเป็นไฟเรืองแสงด้วยนะ และกันชนท้ายก็จะมีการตกแต่งสีดำตามธีมของรถยนต์ในยุคปัจจุบัน ก็เรียกได้เลยว่าทีมการออกแบบนี้ก็อาจจะเป็นเอกลักษณ์ของรถยนต์ในรุ่นหลังๆก็เป็นได้ เข้ามาที่ภายในห้องโดยสารสังเกตว่าก็จะมีการเปลี่ยนแปลงดีไซน์จากรุ่นเดิมอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าจะเป็นชุดเครื่องเสียงพร้อมจอสัมผัสขนาดใหญ่เช่นเดียวกับมาตรวัด พวงมาลัยทรงเดียวกับนิสสันโนตแต่จะมีการปรับสีให้เข้ากับคาแรคเตอร์มากขึ้น คอนโซลกลางมาเป็นแบบสีขาวยกชุด พร้อมเกียร์ไฟฟ้าที่วางแก้วน้ำที่จะเจาะร่องมาให้โดยเฉพาะ และก็จะมีสวิตช์โหมดการขับขี่มาให้อีกต่างหาก แน่นอนนะครับว่าระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติที่จะมีดีไซน์ปุ่มที่ดูสวยงามตามท้องเรื่อง นอกจากนี้ก็ยังมีแอร์หลังพร้อมจอแสดงผลดิจิตอลมาให้พร้อม ส่วนเบาะนั่งเองก็จะตกแต่งด้วยสีดำตัดกับสีทองแดงทั้งตะเข็บและลวดลายเบาะ และนี่คือเบื้องต้นของงานออกแบบของ Pathfinder EV ซึ่งสเปคทั้งหมดจะเป็นยังไงค่อยมาว่ากันทีหลังนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าแม้จะดูต่างกับรุ่นปัจจุบันอย่างสิ้นเชิง แต่ในอนาคตถ้ามันเชสมาเป็นแบบนี้ก็ถือว่าลงทุนเหมือนกันนะครับ ทั้งนี้นะครับถ้าเกิดอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็รอติดตามกันได้หลังจากนี้